สวัสดีครับ วันนี้ I am Top อยู่ที่ The Walk นครสวรรค์มีอะไรไปดูกัน ตอนนี้นะครับ Great Wall Motor นครสวรรค์นำเจ้าเหมียว ORA Good Cat มาโชว์ที่ The Walk นะครับ กับแคมเปญสุดพิเศษ Final Call โอกาสสุดท้ายของปีนี้กับดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดห้า ช่วยผ่อนนานสุด หก เดือน มูลค่า หกหมื่น บาท กับอีกรุ่นนะครับที่เรานำมาโชว์ที่บูธ The Walk กับเจ้า Haval เอช ซิก เอช อี วี กับโปรโมชั่นสุดพิเศษ Trade in รถเก่าแลกรถใหม่ รับไปเลยส่วนลด หนึ่งแสน บาท พร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ท่านใดสนใจรีบมานะครับ อย่าลืมมาพบกับเรา Great Wall Motor นครสวรรค์ที่ The Walk ตรงลานหน้าแม็กยีน วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันยายนนี้ ทดลองขับในงาน รับไปเลย gift voucher สองร้อย บาท โปรแรงขนาดนี้ไม่มาไม่ได้แล้ว